มีใครรู้สึกบ้างไหมครับว่าทำไมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถึงไม่ค่อยได้รับความนิยมในประเทศไทยสักเท่าไหร่ ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยนะ ถ้าเราเปรียบเทียบจากสัดส่วนยอดจดทะเบียนรถยนต์ใหม่เนี่ยจะเห็นได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นสัดส่วนที่เยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย รถมอเตอร์ไซค์จดทะเบียนทั้งประเทศเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย หลักหมื่นเท่านั้น ถือว่าน้อยมากนะครับถ้าเทียบเป็นสัดส่วน คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาแถลงไขกันว่าทำไมทำไมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันถึงไม่ได้รับความนิยมมากขนาดนั้น และเพราะอะไรรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจึงยังไม่ฮิตในประเทศไทย ถ้าให้ตอบแบบไวๆเลยก็คือประสิทธิภาพและราคาเนี่ยของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับมันยังไม่จูงใจพอที่จะทำให้ไปใช้งานสักเท่าไหร่ครับเพราะรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเขามีจุดเด่นกว่าตรงที่ความแรงของมันครับที่มันแรงกว่ารถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปในขนาดเท่ากัน มีอัตราเร่งที่เร็วกว่าทันใจกว่า และก็ประหยัดพลังงานมากกว่า บิดเป็นมาสั่งได้ดั่งใจเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเขามาในขนาดเทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีครับแต่ว่าพละกำลังเนี่ยโอ้โหยังกับบิ๊กไบค์ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ดูน่าสนใจนะครับทว่าจุดที่ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่สามารถสร้างแรงจูงใจมากพอที่ทำให้คนเนี่ยหันมาใช้เยอะๆได้แบบรถยนต์ไฟฟ้า นั่นคือเรื่องระยะทางขับขี่ต่อการชาร์จครับ โอเคอย่าว่ามันมีเทคโนโลยีสลับแบตเตอรี่ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ได้แบตลูกใหม่ไฟเต็มมาใช้งานขับขี่ต่อได้เลยทว่าทุกวันนี้ แต่ละเจ้าเขาก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองออกมาทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น แบรนด์ A ใช้แบต A แบรนด์ B ใช้แบต B แบรนด์ C ใช้แบต C แต่ละแบรนด์เนี่ยก็มีสถานีสลับแบตเตอรี่เป็นของตัวเองครับอย่างยกตัวอย่างแบรนด์ A มีสักหนึ่งร้อยห้าสิบ สถานี แบรนด์ B มีสัก ห้าสิบ สถานี แบรนด์ C มีสัก สิบ สถานี มันไม่ได้หมายความว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีสถานีสลับแบตเตอรี่ สองร้อยสิบ สถานีนะครับ เพราะว่า แบรนด์ A จะไปสลับใช้แบตแบรนด์ B ไม่ได้ แบรนด์ C จะไปสลับใช้แบตแบรนด์ A ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นแล้วมันยังเป็น infrastructure แบบของใครของมันอยู่ ส่งผลทำให้การสลับแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องสลับเฉพาะแบรนด์รถของตัวเองเท่านั้นกับสถานีของตัวเองเท่านั้น อีกรูปแบบหนึ่งของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นคือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าได้ครับ ก็คือใช้เป็นหัวชาร์จแบบ เอ ซี Type ทู เลย ซึ่งหัวชาร์จ เอ ซี Type ทู เนี่ยจะเป็นหัวชาร์จประเภทเดียวกับที่ชาร์จ เอ ซี ในรถยนต์ไฟฟ้าครับ ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบางรุ่นเนี่ยมีการใช้หัวชาร์จแบบ เอ ซี Type ทู ด้วยเช่นกันทำให้สามารถใช้ Infrastructure สถานีชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้าได้เลย โดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างสนับสนุนรูปแบบการใช้ ตัวของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ใช้หัวชาร์จ เอ ซี Type ทู แบบนี้มากกว่าการสลับแบตเตอรี่ซะอีก เพราะว่าโครงข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีกระจายอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนั่นเองทำให้การจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยไปวิ่งเดินทางไกลๆเนี่ยมันสามารถใช้โครงข่ายของรถยนต์ไฟฟ้าได้เลยทำให้มันใช้งานได้สะดวกกว่าการสลับแบตเตอรี่ แต่ก็ต้องบอกว่าโจทย์ของการใช้งานแบบสลับแบตเตอรี่กับชาร์จแบตเตอรี่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างรถที่เขาใช้สลับแบตเนี่ยโจทย์ก็คือเขาต้องการทำความเร็วทำเวลาในการใช้งานนะครับในพื้นที่ที่จำกัดอย่างชัดเจน อย่างถ้ารถมอเตอร์ไซค์ที่เน้นสลับแบตเตอรี่เนี่ยโอเคถ้าวิ่งในโซนกรุงเทพเนี่ยสถานีสลับแบตมันเยอะมากๆนะครับอันนี้สะดวกเพราะว่าไม่ต้องรอชาร์จ แต่ถ้าไปวิ่งไกลๆเนี่ยมันไม่มีสถานีสลับแบตแน่นอนนะครับมันก็ต้องใช้วิธีการชาร์จแบตเตอรี่ เพราะงั้นแล้วผมก็เลยแอบคิดอยู่ว่าเออมันจะมีไหมแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ทำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถชาร์จ เอ ซี Type ทู ได้ แล้วก็สลับแบตเตอรี่ได้เอาว่าเหมือนรถคันเดียวจบอะแต่ก็คงยังไม่มีในเร็ววันนี้ หรือถ้ามีแล้วก็ลองส่งข้อมูลมาให้ดูหน่อยนะครับ แต่ณตอนนี้ผมยังไม่เห็น แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสลับแบตเตอรี่ หรือการชาร์จแบตเตอรี่ก็ตามเนี่ย ระยะทางขับขี่ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ยังเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่ดี เพราะว่า หนึ่ง ชาร์จเนี่ยก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรบวกลบเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นรถที่แบตเตอรี่ใหญ่ๆ อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี อี ศูนย์ สี่ ที่ผมเคยทดสอบไปเนี่ยชาร์จ เอ ซี Type ทู ได้นะครับ แบตเตอรี่ก็ใหญ่นะ ก็วิ่งได้ประมาณ ร้อย กิโลเมตรนิดๆเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่ได้วิ่งไกลเลย แล้วก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ถึงจะวิ่งต่อได้อีก หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งการจะทำให้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันวิ่งได้ไกลขึ้นเนี่ยก็ง่ายมากๆครับ ก็เพิ่มขนาดแบตเตอรี่สิ เพียงเท่านี้มันก็ทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นแล้ว แต่ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่เหมือนกับรถยนต์นะครับ ในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยการเพิ่มน้ำหนักหรือลดน้ำหนักเพียง สองถึงสาม กิโลกรัมเนี่ยเรารับรู้ถึงความแตกต่างของตัวรถเลยนะครับว่าเออรถเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะ จุดศูนย์ถ่วงเปลี่ยนไปการเลี้ยวเปลี่ยนไปการควบคุมเปลี่ยนไป นับภาษาอะไรกับแบตเตอรี่ครับที่ความจุเพียง หนึ่ง กิโลวัตต์อาวถ้าต้องการภาชนะกักเก็บเนี่ยอย่างแบตเตอรี่เนี่ยที่จะเก็บความจุไฟฟ้า หนึ่ง กิโลวัตต์อาวจะต้องใช้แบตเตอรี่น้ำหนักประมาณ ห้า กิโลกรัม <laughs> นะ ห้า กิโลกรัมเลยครับกับไฟฟ้า หนึ่ง หน่วย ซึ่งมันเยอะมากๆคุณผู้ชม แล้วอย่างรถที่ใช้แบตเตอรี่ขนาด แปด กิโลวัตต์อาวรถวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ย ถ้าต้องการวิ่งสัก สองร้อย กิโลเมตร เอา double แบตขึ้นไปเป็น สิบหก กิโลวัตต์อาวโอ้โห น้ำหนักขึ้นไปอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งมันไม่จืดเลยนะ กับการเพิ่มน้ำหนักตัวรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปขนาดนั้น ไหนจะพื้นที่กักเก็บอีกว่าจะเอาแบตที่ใหญ่ขึ้นอีกเท่าตัวไปวางไว้ตรงไหนของรถ และทำให้รถเนี่ยขับขี่ได้ดีด้วย อันนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ใหญ่มากๆนะ เพราะว่าแบตเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่และมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันครับ ซึ่งจากที่ผมไปพูดคุยกับทีม อาร์ แอนด์ ดี ของทาง Honda มาเนี่ยตอนที่ผมเดินทางไปที่ประเทศอิตาลีนะครับ ทางทีม อาร์ แอนด์ ดี Honda ที่เขาพัฒนาเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ยอมรับกันตามตรงนะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าทำให้ขับขี่ได้ดีเนี่ยมันไม่ยากครับ แต่การที่จะทำให้มันวิ่งได้ไกล ด้วยแบตเตอรี่น้ำหนักเบาเนี่ยโอ้โหณปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ปัจจุบันเนี่ยยังมีน้ำหนักที่เยอะนะฮะแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ ทำให้มันวิ่งได้ไม่ไกลนั่นเองหรือถ้าจะเพิ่มให้มันแบตใหญ่มันก็ทำให้น้ำหนักเยอะขึ้นก็อาจจะทำให้ขับขี่แล้วไม่สนุกสนานทำให้สิ่งที่ทำได้ณวันนี้ก็คือการพัฒนาแบตเตอรี่ให้มันมีน้ำหนักที่เบาขึ้นและจุไฟฟ้าได้มากยิ่งขึ้นในขนาดที่เท่าเดิมนะอันนี้ก็เป็น movement ที่เขากำลังพัฒนากันอย่างต่อเนื่องในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคนไทยตัดสินใจการซื้อรถด้วยราคาครับต้องบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปอย่าง Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ หรือจะเป็น Yamaha Finn เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทบวกลบเท่านั้นนะครับ และกินน้ำมันเพียง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเพียงเท่านั้นครับทำให้ค่าพลังงานต่อกิโลเมตรเนี่ยตกกิโลเมตรละประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ สตางค์เท่านั้นเองในขณะที่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยโอเคค่าพลังงานตกกิโลเมตรละไม่ถึงสิบสตางค์นะครับแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์น้ำมันเนี่ย ในกลุ่มเหล่านั้นเนี่ย มันสามารถเติมน้ำมันที่ไหนก็ได้นะครับขับขึ้นลงเขา ได้สบายๆขึ้นเขาลงห้วยไปได้ขึ้นแบบทางออฟโรดยังเห็นนะเอางี้ดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องหวั่นเรื่องค่าพลังงานเพราะว่ามันถูกอยู่แล้วนะครับแถมถ้ารถมีปัญหาเนี่ยก็สามารถซ่อมได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าช่างมอเตอร์ไซค์ที่ไหนก็สามารถซ่อมได้มันเป็นรถที่ค่อนข้างพื้นฐานมากๆซึ่งประสิทธิภาพของรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันในคลาส หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เนี่ยมันก็เพียงพอที่จะทำให้ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีพาหนะเอาไว้ใช้งานใช้สำหรับเดินทางได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อาจจะใช้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เปลี่ยนชีวิตเขาได้ด้วยซ้ำไปกับรถมอเตอร์ไซค์เพียงหนึ่งคันและอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถครอบครองรถได้มากกว่าสองคันบางทีรถคันนี้อาจจะเป็นรถคันเดียวที่เขาสามารถซื้อได้เพราะงั้นแล้วการเลือกรถที่มันเหมาะสมมากที่สุดเนี่ยคือทางออกที่ดีที่สุดครับเพราะงั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจครับทำไมรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จึงขายดีมากๆในประเทศไทยโดยที่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายังไม่สามารถเข้ามาทดแทนได้เพราะเรื่องความอเนกประสงค์ของเขานั่นเองแล้วรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกวันนี้เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับคนที่ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ที่ชัดเจนและมีระยะทางขับขี่ที่ชัดเจนในแต่ละวันครับก็คือกลุ่มคนที่ใช้งานในเมืองนั่นเองหรือจะเป็นอาชีพที่คุ้มค่าที่สุดอย่างอาชีพไรเดอร์ครับเพราะว่าอาชีพไรเดอร์เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าขับกันเยอะนะบางท่านเนี่ยที่ผมรู้จักนี่วิ่งกันแบบเดือนละ สามพัน โลเนี่ยมีให้เห็นเลยนะครับก็คือวันละร้อยโลนะแบบวันหนึ่งเนี่ยสลับแบตสองรอบต้องมีนะครับซึ่งบอกเลยคุ้มนะครับเพราะว่าถ้าวิ่ง สามพัน กิโลเมตรเนี่ยในรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันโอเคค่าน้ำมันอาจจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าใช้เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหค่าไฟนี้เรียกได้ว่าหลักร้อยนะครับไม่เพียงแต่เท่านั้นไม่ต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเรื่องการบำรุงรักษาโซ่สเตอร์ไม่มีนะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันมีแค่แบตเตอรี่กับมอเตอร์แล้วก็ตัวของยางที่ต้องคอยเปลี่ยนส่วนผ้าเบรกก็ไม่ต้องเปลี่ยนด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันใช้ระบบ regen ไฟกลับทำให้แทบไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับผ้าเบรกเลยอันนี้คือข้อดีของตัวของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มันเหมาะสมกับอาชีพไรเดอร์ครับเอาว่าพอวิ่งไปครบปีเนี่ยโอ้โห ส่วนต่างค่าพลังงานเนี่ยมันเห็นเป็นเงินก้อนเลย ก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจึงเหมาะกับกลุ่มที่เป็นอาชีพไรเดอร์วิ่งส่งสินค้าหรือส่งคนนั่นเอง ส่วนรถที่เน้นใช้งานส่วนบุคคลยังไงยังไง รถมอเตอร์ไซค์สันดาปก็ยังเหมาะสมมากกว่าในวันนี้ เพราะว่ามันประหยัดมากๆแล้วครับ ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มรถบิ๊กไบค์เนี่ยโอ้โหอันนี้หนักเลย เพราะว่ารถบิ๊กไบค์เนี่ยมันจะมีเรื่องของความ emotional เรื่องของสไตล์นะครับเรื่องของอารมณ์ในการใช้งานของตัวรถอีกนะครับ อย่างตัวผมเองก็เป็นผู้ที่ใช้รถบิ๊กไบค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยอมรับกันตามตรงเลยนะครับว่าผมเนี่ยใช้รถบิ๊กไบค์เพื่อสันทนาการนะครับ ก็คือไว้ขี่เล่น เอาไว้ขี่ไปเที่ยวนะครับ หรือขี่ไปออกทริป ขี่ไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ย จึงใช้รถบิ๊กไบค์นะครับ ไม่ได้ใช้เป็นแบบในชีวิตประจำวัน อย่างในชีวิตประจำวันผมก็ใช้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าจะซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไหม ถ้าถามผมว่าจะซื้อไหมนะ ผมตั้งโจทย์ไว้ง่ายมากๆ คือขอให้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนั้นเนี่ยมันวิ่งได้หนึ่งชาร์จเนี่ยสามร้อยกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เวลาการชาร์จเนี่ยที่เร็วนะครับ ครึ่งชั่วโมงแบตต้องแบบวิ่งได้ต่ออีกเป็นร้อยกิโล แล้วก็ต้องใช้ infrastructure เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้า แบบเนี้ยผมถึงจะหันไปใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แต่ณวันนี้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบนั้นยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะ เพราะงั้นแล้วถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สำหรับผม ผมยังเลือกรถน้ำมันอยู่นะ เพราะผมเองก็เป็น biker นะครับ ก็ enjoy กับการขับรถน้ำมัน ส่วนรถยนต์แน่นอน ผมเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าแล้วมันสะดวกสบายมากๆนะครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจึงยังไม่ได้รับความนิยมมากแบบรถยนต์ไฟฟ้าครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ